นั่นใครเหรอครับ
พี่ชายฉันอะ คนที่เป็นสายลับด้วยกัน ก็ยังไม่รู้หน้าพี่ชายฉันเลย
มาจากคุณดีมใช่ไหมครับ
อย่าพูดชื่อนี้กูได้ยินอีก
น่าคุ้นๆแฮะ
หึคุณรู้จักเหรอ
แผนเราก็คือแอบเข้าไปในคฤหาสน์นั้นอีกรอบ รอบนี้คุณแตมบอกมาว่ามีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภารกิจจะสำเร็จ
พวกมึงทุกคนอ่ะจับตาดูพวกมันดีๆนะเว้ย กูว่าต้องมีสายลับจากดีเคมาดูพวกเราแน่ๆว่ะ
สวัสดีครับลูกพี่
เออ
เออ
หรือ
เออ และปื้มไม่พูดต่อเป็นไงบ้างพี่อะไรนะในบทด่า
อ่านต่อ
อ่านต่อสิไอ้เหี้ยกูเขียนมาให้มึงอ่านไม่ได้เขียนมาให้มึงดูเล่นไอ้เหี้ย
ไม่ขำ
ดูคอดีนะครับ ปื้มกูให้มึงฝึกอ่านไม่ใช่ให้มึงเดินเล่นหาย
ก็ฝึกอ่านอยู่
อ่านเชี่ยเดินเล่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก นั่งนั่งมีตูดก็นั่ง
พี่ดีมาดูนี่ดิพี่ดี
กูให้มึงอ่านบท
โยโยโย
โยเฮียไปรอที่ร้านไป
อยู่ร้านพี่
เออดีแล้ว
ไม่เหมือนไอ้เหี้ยปื้มอ่ะ
แต่มึงหลุดเซิร์ฟนะ
ครับผมเมื่อกี้หลุด
ปึ๊บตาย
คนอื่นที่อยู่ตรงนี้ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ขอถ่ายคลิปก่อน
พี่ไม่มีลุยวีตอง
เอาเลยนะ อันนี้ขอความเงียบพอสมควร สามสองหนึ่ง แตน โอ้โหร้องเพลงอย่างชิลเลยเงี้ย
เนี่ยเขาบอกขอความเงียบจู่ๆเพลงมาจากไหนวะ
ซอซอไม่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 ขับขึ้นฟุตบาทนะ
โอเคพี่เมื่อกี้ผมเดียวพลาด
สามสองหนึ่ง คัดโอเคผ่าน
อ่านไวจัง
แน่นอน
ไม่ต้องรอซ่อมด้วย
แสดงมืออาชีพ
ใช่เอ้ยส่งตรงมาจากฮอลลีวูด
แว่นก็รู้แล้ว
เฮ้ยปื้มอะไรมึงเนี่ย
เอ้าอะไรอ่ะ
อะไรแล้ว
นี่นี่สามสองหนึ่งก็คือเดินขึ้นมาปุ๊บเข้าบทเลยปื้มปื้มกับซอสเข้าบทเลยแล้วซอสก็จะหยุดอยู่ตรงนี้ stop อยู่ตรงนี้
ในเสื้อของ
โอ้โห
เรา
เขายังไม่รู้ตัว
เมื่อครั้งแรกที่เราได้
นี่
พบ
นี่นนทนนท์นี่
ใครเป็นหูแดงเขาไม่บอกบอก
อะ
พิงหน่อยไหม
คุยอะไรกัน
เขาถ่ายอยู่ครับน้อง
โอ้โห ได้เหรอไม่ขอโทษ
ใช่ครับ เออโอ้โหอารมณ์ศิลปินมาเต็มอ่ะเมื่อกี้
เออผมลืมปิดไป
อีกนิดนึงนี่พี่พี่จะพาไปไมค์ทองคำแล้วเนี่ยน้อง
ขอโทษขอโทษ ไปแล้ว
โลกแล้ว
เอามาซอสแบบเวดูเลยนะ
ได้พี่
ไม่ใช่แบบเฮ้ยว่าไงไม่เอานะกูชกนะ ไม่เอานะไอ้ปื้มก็แนวแบบมีความเป็นผู้นำด้วยแต่ก็กลัวๆพี่ใหญ่ด้วย
ว้าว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 
งงไม่งง
ไม่งง
อ่าแล้วตอนซอสเดินเดินออกจากบ้านก็คือซอสก็เดินไปอ่ะซอสก็เดินลงไปปกติเลยแล้วปื้มก็นั่นแหละพูดแบบเกือบแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูเกือบตายแล้วอะไรเงี้ยตามบทเลยมึงอ่านตามบทเลยนะ
โอเคพี่
โอเคมา สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับลูกพี่
เออ
เออ
<laughs> หรือว่า
ไม่รู้ตายเลย
เออ และปื้มไม่พูดต่อเป็นไงบ้างพี่อะไรนั่นนะในบทอ่ะ
ไม่อ่านต่อ
ผมลืม
อ่านต่อสิไอ้เหี้ยกูเขียนมาให้มึงอ่านไม่ได้เขียนมาให้มึงดูเล่นไอ้เหี้ย เอาโทรศัพท์ไปถือด้วยเหี้ยนั่งเฉยๆทำอะไรกำดอเล่นหรือไง เหี้ยเดี๋ยวกูจะเวนักเลงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เสียงไม้ไข่วะ
เออมึงสนบทมึงก่อนไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สังเกตเก่งจริงๆพ่อคุณ เดี๋ยวกูพาไปสารคดีไหม ชอบชอบ
หมายถึงชอบสารคดี
<laughs>
เอายัง ถือโทรศัพท์สิกูให้ไปไม่ให้มึงเก็บไว้ในหำไอ้เหี้ยนี่ เอานะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับลูกพี่เป็นไงบ้างครับ
เออก็ดีแล้วเองอ่ะ
<laughs> ดีครับ ดีครับพี่เงินเข้ารัว
เออดีดีดี
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาไม่เอาเอาแบบอ่านไอ้นี่ดี
นัดโชว์หน่อย
ๆอยากให้พี่นัทโชว์เถอะ
ดีครับพี่ เงินเข้ารัวๆเลย
อะไร
เอาละเพิ่ม สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับลูกพี่เป็นไงบ้างครับ
เออก็ดีแล้วเองอะ
ดีครับพี่เงินเข้ารัว
เออดีดีดีเออแล้วลูกน้องไปไหนหมดเนี่ย
ๆให้พวกมันออกไปทำงานแล้วพี่
เออดีแล้วอย่าให้ตำรวจรู้นะ
ครับ
ถ้าดูโอ้โหแบบ ลิ้นพัน
อ่ะกูอ่ะกูให้เวลามึงอ่านก่อนดีกว่า
แบบแบบลิ้นพัน
คือคือมึงอ่ะปื้มกูเข้าใจมึงไม่ต้องอินขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่โปรเจกต์หนังใหญ่ก็เอาให้มันแบบให้คนดูมันรู้ว่ากำลังคุยอะไรกันอยู่อ่ะแค่นั้นพอ
เหรอ
อ่าทีเงี้ยทำเสียงดีกูชกให้ไอ้เหี้ย
<laughs> อ่า
อ่านี่ขำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว แหมคุณแม่ไม่ทองคำ
หยุดเก่ง เออ ไม่ข
ดูคอดีนะครับ
ำ
ไอ้ปื้มกูให้มึงฝึกอ่านไม่ใช่ให้มึงเดินเล่น
เอา
หาย
ก็ฝึกอ่านอยู่
อ่านเชี่ยเดินเล่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก นั่งนั่งมีตูดก็นั่ง เอายังเอออ่าน ไอ้เหี้ยนี่กูเวนักเลงอะมา
ก่อนหรือเปล่า
แหมคุณแม่แม่ทองคำ ไปรอที่ร้านสิครับใส่แว่นซะโอ้โห ลอตเตอรี่หน่อยครับลอตเตอรี่หน่อยครับ
บ่มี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 
อ่ะไปไปที่ร้านเลยครับไปที่ร้านเลยครับ
เย้อยากดู
ไอ้เชี่ยออมอยู่นี่เหรอ
แปดสิบครับแปดสิบ
มึงนี่ก็ให้อ่านบทแปดสิบพ่อมึงสิอ่าน อ่านเข้าไปซึมซับเข้าไป
ใช่ลูกสวัสดีครับลูกพี่เป็นไงบ้างครับ
ใครอะ มีคนเปล่าพี่
อืม เออเดี๋ยวกูอ่านบทนี้เอง
เอ็งเอ็งจัดเที่ยว
พวกแก๊งมะเขือเทศเหรอ ไหนอืม
เออก็ดีแล้วเองอ่ะ
พี่ดีมาดูนี่ดิพี่ดี
กูให้มึงอ่านบท
ดีครับพี่เงินเข้ารัว
<laughs>
โยโยโย่
โยเฮียไปรอที่ร้านไป
อยู่ร้านพี่
เออดีแล้ว
ผมไม่เหมือนไอ้เหี้ยปื้มอ่ะ
แต่มึงหลุดเซิร์ฟนะ
ครับผมเมื่อกี้หลุดแคท
อ่านบทด้วยมึงอะบทมึงเยอะไอที
ผมอ่านเรียบ ผมอ่านเรียบร้อยทุกค
อ่าจำได้ทุกคำไหม
ำ
ไม่
ทุกวินาทีที่ลมหายใจมอบให้บทบทนี้
อ่างั้นตอนถ่ายจริงมึงมึงปิดมึงปิดบทนะแล้วมึงต้องจำให้ได้นะ
จัดไปพร้อมวิดีโอคอลให้ดูหน้าจอคอม
อ่า
ๆเฮ้
แล้วก็เทคไอ้เหี้ย
ย
ก็ดูในโทรศัพท์แทน
ไอ้ปื้มกูให้มึงอ่านบทไม่ใช่ให้มึงเล่นเก้าอี้หันษาไอ้สัตว์ เหี้ยชาวบ้านเล่นเก้าอี้ดนตรีหรือไง ไอ้นี่ก็ขำไม่หยุดเลย
ใส่บ้านมันมี เด็กแว้นไอ้เหี้ย
ไอ้หนูอยู่คำไม่ได้อะ
คิดสภาพง่ายคิดสภาพแบบแต่นะไงไงหลังอะไอ้เหี้ยหัวเราะทั้งไงหลังอะ
เออแล้วตกเก้าอี้อะ
ตึ้ง
ไม่
ตะลือตกบ้าน
โอม โอม ไอโอม เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
พี่เต้พร้อมยังครับพี่ พี่ซอส
พร้อมพี่
โอเคมาซอสพร้อมไอ้ปื้ม
ครับ
เก้าอี้หันษาพร้อมยังไอ้สัตว์
อ่ะ
เอาเลยนะสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับลูกพี่ เป็นไงบ้างครับ
เออก็ดีแล้วเองอ่ะ
ดีครับพี่ เงินเข้ารัว
เออดีดีดีเออแล้วลูกน้องไปไหนหมดอ่ะ
ๆ ให้พวกมันออกไปทำงานแล้วพี่
เออดีแล้วอย่าให้ถึงตำรวจนะ
ครับ
ถ้ามึงโดนแล้วก็กูเชื่อมึงต่อหน้าลูกน้องกูแน่
เออ ครับ
<laughs> กูล้อเล่นกูไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกเออแล้วแถวนี้ไม่ได้
อ๋อ ครับ
เอาใหม่เอาใหม่มันไอ้ปื้ม
กินอะ
เร็ว
มึงอ่านบทให้หมดสิ
อ้าว
จะจะพยายาม
ไอ้คุยถอก
อ๋อจะพยายามหาย
ครับ หายพ่อมึงกูเขียนไว้ไอ้เหี้ย ไม่หายเลย
ไม่ ผมหมายถึง ไม่ ผมหมายถึง อา จะพยายามที่ผมอ่านอะหาย
แต่มันมันมันไปอยู่ในเก้าอี้ดนตรีมึงหรือไง
ไม่ไม่ไม่คือความพยายามของมึงตอนเนี้ยมันหายไปแล้วเว้ย
นึกนะ
<laughs>
ที่จะอ่านให้หมดไอ้เหี้ย
โอ้โหดีนะกูเขียนมาแค่นี้ กูเกือบจะเขียนยาวกว่านี้อีก
จะเขียนมากกว่านี้ล่ะ
คอยถอกล็อกแท็ก
ตาย
อ่าสามสองหนึ่ง
โชชีเอาชี
เอานะปื้ม
สวัสดีครับลูกพี่
เดี๋ยวบันไดหายใครทุบวะ
เว้นเว้นคำพูดดีๆนะปื้มรอแบบ ประโยคซอสพูดเสร็จแล้วมึงค่อยพูดต่อ
ครับ
เออว่ะอ่าไม่ใช่บทกู
เอาเลยนะซอส
<chuckles>
เออก็ดีแล้วเออก็ก็ดีแล้วพ่อ
อ่ะ สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับลูกพี่ เป็นไงบ้างครับ
เออก็ดีแล้วเองอ่ะ
ดีครับพี่ เงินเข้ารัว
ดีดีเออแล้วลูกน้องไปไหนหมดอ่ะ
ๆ ให้พวกมันออกไปทำงานแล้วพี่
เออดีแล้วอย่าให้ถึงตำรวจนะ
ครับ
ถ้ามึงโดนแล้วก็นะกูเชื่อมึงต่อหน้าลูกน้องแน่
เออ ครับ จะพยายามครับ
<laughs> กูล้อเล่นกูไม่ได้อะไรขนาดนั้นซะหน่อย
อ๋อ ครับ
ว่าแต่แถวนี้มีอะไรกินบ้างวะ
ตรงข้ามมีร้านไก่ทอดเพิ่ง reset ร้านใหม่ครับ เปลี่ยนคนขาย
แล้วขายดีปะ
ก็ดีนะครับ
เออ
เออ
งั้น
เออ
ปื้มอ่านไม่หมดไง
เออ ก็ดีนะครับ
อ่านไม่ทันอะ มันมัน
แต่ผมไม่เคยซื้อ
ไอ้เหี้ยปื้ม
เปลี่ยนคนขาย
กวาดตามไม่ทัน
ไม่เป็นไรเพิ่มเพิ่มก็เฉพาะ มองแค่ของตัวเอง
อืม
แต่พอแม่งมองของตัวเองแม่งข้ามบทไอ้ซอส
ไอ้เหี้ยกู cast อีกแน่เลยรอบที่สามแล้วเนี่ย cast อีกแล้วอ่ะทำไมมัน cast อ่ะ
มันขึ้นไงนี่
มันเด้งเลยอ่ะ
เพิ่มแรมปิดโปรแกรมไม่จำเป็นแล้วก็ดึงทีมาสักที่
โอ้
เรียกว่าคือทีเข้าปุ๊บมันเด้งออกปั๊บเลยอะมันดึงไม่ทัน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่ไม่มันมันอันเนี้ยมันเข้าไปปุ๊บแล้วก็เดินได้สองก้าวแล้วก็หายเลย
สวัสดีครับลูกพี่เป็นไงบ้างครับ
เออก็ดีแล้วเองอ่ะ
ดีครับพี่เงินเข้ารัว
เออดีดีดีเออแล้วลูกน้องไปไหนหมดอ่ะ
ๆให้พวกมันออกไปทำงานแล้วพี่
เออดีแล้วอย่าให้ถึงตำรวจนะ
ครับ
ถ้ามึงโดนแล้วก็นะกูเชื่อมึงต่อหน้าลูกน้องแน่
เออครับจะพยายามครับ
<laughs> กูล้อเล่นกูไม่ได้อะไรขนาดนั้นซะหน่อย
อ๋อครับ
เออแล้วแถวนี้มีอะไรกินบ้างวะ
ตรงข้ามมีร้านไก่ทอดเพิ่ง reset ร้านใหม่ครับเปลี่ยนคนขาย
เออแล้วขายดีปะ
ก็เยอะครับพี่แต่ผมไม่เคยซื้อ
อืมงั้นกูไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวกลับก่อนนะวันนี้แค่มาดูพวกมึงเฉย
อ๋อครับกลับดีๆครับลูกพี่
ๆเออเออเออ
เกือบตายแล้วไงกู
เออ ก็ดี
เออกูว่ามันมันไอ้
มึงเกือบตายจริงๆแล้วมึงเกือบตายจริงแล้ว
เดี๋ยวนะคือไอ้ไอ้บทเนี้ยไอ้ซอยคือแม่งดูความพยายามมากเลยขับรถจากบ้านมาที่นี่เพื่อมาดูว่าไอ้นี่มันได้เงินดีหรือเปล่า
แทนที่จะโทรเนาะใช่ไหม แต่อยากให้มีแต่อยากให้มีบทบาทไง อยากให้มีบทบาทตอนหนึ่งตอนสองมันไม่ได้พูดเลย
ไอ้เหี้ยโผล่มาแต่เงา
อันนี้ที่เหลือซอสกับปื้ม รอรอตอนที่ตอนที่สี่เลยอีกทีหนึ่งคือตอนต่อไปแต่วันนี้แหละไปฝึกอ่านด้วยโดยเฉพาะปื้มฝึกอ่านด้วย ยาวอยู่บทมึง
ครับ
ก็คือ character ประมาณว่ามึงมึงทำพลาดอ่ะมึงทำไม่ได้ดั่งใจอ่ะอ่ะมึงลองคิดสภาพมึงมึงอ่านบทไม่ได้ดั่งใจกูอ่ะเออลองคิดสภาพแบบนั้นอ่ะนั่นแหละอย่างนั้นเลยปื้มลองไปอ่านดู
โอ้ยมึงโง่
ตัวดึงผมหน่อยตัวดึงผมหน่อย
มาอันนี้ต่อเลยนะ ใครขับเล่นยังยังคุณแม่แม่ทองคำยัง
พี่
พี่ดิจะเก็บรถพี่
เอาก็นึกว่าแตนเอาขับมาเล่นห้ามห้ามไม่เป็นไรค่อยวางใหม่ โทษแตนไม่เกี่ยวโทษแตนไม่เกี่ยว
ไม่หนูไม่
เข้าร้านไปถ่าย footage อยู่
อ่าทีหลุดไปแล้วลองเข้ามาใหม่ดู
ยังยังคุณแม่แม่ทองคำยัง
ไม่เหรอ
ไม่ฟัง
หนูกำลังจะออกไป
ไม่ฟัง
กัดฟันทั้งคู่เลยเฮียทั้งนัดทั้งดีม
ไม่ฟัง
ยังจะบิน
กูจะอย่างอื่นแทนไล่สัตว์
พี่หาพี่ชอบหนูไม่รู้อยู่ไหนอะ
ก็เกมโหมดสามไปสิ มันจะไปยากอะไร
ก็โด
อ่าโอเค มาฉากที่สอง
รอทีเข้าเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง
โอเคได้
ฉากสองมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง